ยัง
ลูกมากกับตาเขลง
หลากหลากดินตรงนี้ไปเหรอ
ต้องทักล่อง
อ่า
ทักล่องให้เป็นแนว เพื่อมาให้ลูกยางกิ่งไปกิ่งมาหรือว่าไปเพื่อพระเอาให้ ลูกยางอยู่ในแนวพอดีเพื่อสะดวกต่อการ รดน้ำหรือติดตาวันข้างหน้า อืม
อันนี้เขาไถพานอะไรไปแล้วอ่ะที่ยกลงอันเนี้ยอันนี้เขายกลงใช่ไหม
ยกล่องอันนี้ไถพันสี แล้วก็ยกล่องถ้าดินก่อนใหญ่ๆจัดก็ต้องพรวนพันเจ็ดก่อน
อ่า
ให้ดินมันร่วง เพราะว่าจะจะให้ให้รากมัน เดินสะดวกไม่ต้องคดไม่ต้องงอ
อืม
อืม แล้วก็มาทำร่อง แล้วก็โรยเม็ดยางนั่นแหละที่เห็น อ่า
อันเนี้ยก็คือเราถากล้องจะทำให้เรากบง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ดินร่วง เพราะว่าช่วงนี้ฝนมัน ฝนมันจะชุกมันต้องรีบแต่ชุกจัดๆแล้วมันจะไม่ค่อยงอก
อืม
อืมช่วงฝนทิ้งมั่งตกมั่งเนี่ยมันจะงอกดี อืม อีกอย่างก็ลูกยางมาหลายวันแล้วต้องทำต้นเอาแล้วเสีย เพราะลูกยางเก็บมาแล้วอยู่ได้ไม่ไม่นาน
ได้ประมาณสักกี่วันเนาะลูกยาง
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม อาทิตย์หนึ่งเต็มที่
อาทิตย์หนึ่งต้องลงแล้ว ต้องเตรียมที่เตรียมอะไรให้พร้อมก่อนสั่งเม็ดยางมา
อืม
อืม
ยัง